สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับดาบซามูไรอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เท่มากนะครับผมเท่กว่าตัวเดิมที่พี่นนท์เคยพับไปนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมีลายด้วยนะครับผมแต่งลายเองด้วยแบบของเราในแบบของเราได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษมา2แผ่นก่อนนะครับผมสีขาวนะครับผมเราจะพับตัวดาบก่อนนะครับเราจะใช้กระดาษ2แผ่นนะครับผมแต่ดาบซามูไรนะครับผมใช้กระดาษทั้งหมด 7-8 แผ่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แผ่นแรกนะครับผม โอเคให้เราทำการพับครึ่งกระดาษนะครับผมแนวยาวนะครับ ปึ๊บเล็งตรงแล้วก็รีดนะครับผมปึ๊บ โอเคทำการพับอีกทบหนึ่งนะครับ ปึ๊บก็รีดได้เลย โอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดมานะครับ ปึ๊บ โอเคพอเปิดมาแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาขอบล่างมาชนกับขีดตรงกลางนะครับผมทำการพับเข้าแบบนี้เลย ปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็รีดปึ๊บ โอเคทั้งสองข้างเลยนะครับผม ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับมาประกบกันเข้าแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมให้เราพับแบบนี้ทั้งหมด2อันนะครับผมที่เราเอากระดาษมา2แผ่นเมื่อกี้นะครับผมให้เราพับ2อันนะครับผมพับได้เลย โอเคครับผมพอได้2อันแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาดินสอนะครับแต่งปลายดาบนะครับผม เราก็จะเอาโค้งประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดให้มันโค้งประมาณนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับผม ปึ๊บโอเคขั้นตอนนี้เราก็เอากรรไกรตัดได้เลยครับผม เอากรรไกรตัดตามรอยที่เราเขียนไว้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมโค้งประมาณนี้นะครับผมดาบซามูไรนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเอาไม้บรรทัดกับปากกาเมจิกนะครับผม มาขีดนะครับเพื่อแต่งลายนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมใครจะไม่แต่งลายก็ได้นะครับผมไม่แต่งลายก็สวยเหมือนกันนะครับ เราจะตีเส้นกึ่งกลางลำตัวดาบพอดีนะครับผมขีดเส้นตรงปึ๊บ ปึ๊บนี่ ตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็โค้งไปเลย ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเราจะตีเส้นตรงไปเลยนะครับ ปึ๊บ แต่อันนี้เราจะตีไม่ต้องสุดนะครับผม นี่เราจะตีไว้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเผื่อไว้ตัวด้ามดาบนะครับ โอเค ขั้นตอนแต่งลายนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผมนี่ของพี่นนท์ก็จะแต่งประมาณนี้นะครับผมเอาสีส้มวาดลายแบบนี้นะครับเห็นไหม วาดลายนะครับผมแล้วก็เอาสีดำทาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทาด้วยสีดำอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับผม ใครจะแต่งลายตามพี่นนท์ก็ได้นะครับผม โอเคทำการแต่งลายเลยนะครับ นี่นะครับพี่นนท์ก็จะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับผมตัวที่ ติดปลายไว้ที่หลังนะครับผม พี่นนท์ก็จะลากแบบนี้นะครับ ก็จะลากปุ๊บ แล้วก็เหมือนมีแตกกิ่งก้านนะครับเหมือนมีแตกกิ่งก้านเหมือนต้นไม้นะครับผม พี่นนท์ก็จะแต่งลายแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับผมนี่เราก็จะต่อแบบนี้นะครับนี่ มันก็จะต่ออยู่แบบนี้นะครับเราก็ ลากไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะลงสีดำนะครับ สีดำนะครับผมเราก็จะแต่ง ปึ๊บ แต่งอันนี้ขึ้นไปนะครับผมเราจะเอาประมาณนี้นะครับ ให้เราแต่งสีดำนะครับผม ขั้นตอนแรกเราจะเขียนไว้ก่อนนะครับผมอย่าให้มันทับสีส้มนะครับ เราจะไม่ให้ทับสีส้มนะครับผม ปึ๊บ เราก็จะวาดลายประมาณนี้เลยนะครับผมปึ๊บ แล้วก็ระบายนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมแบบนี้นะครับ เราจะระบายเฉพาะด้านล่างนะครับผมเฉพาะด้านล่างนะข้างบนตรงนี้นะครับก็จะปล่อยให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับผมจะได้สวยนะครับโอเคทำการระบายได้เลยนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับผมนี่ขั้นตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับผมลายดาบเท่ๆนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมลายดาบของพี่นนท์นะครับผมแล้วแต่ใครจะแต่งแบบไหนนะครับผมแล้วแต่ความชอบเลยนะครับหรือจะไม่แต่งก็สวยนะครับผมมันจะเป็นสีขาวไปหมดเลยนะครับผมก็เท่เหมือนกันนะครับ โอเคขั้นตอนประกอบนะครับผมเราจะใช้เทปใสนะครับผมเราจะใช้เทปใสค่อนข้างเยอะนะครับในการทำดาบซามูไรอันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบต่อกันเลยนะครับผมให้เราทำการเปิดออกนะครับผม แล้วก็พลิกกลับด้านมานะครับปึ๊บนี่ อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมปึ๊บ เราก็จะเอามาชนกันแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วเราก็จะเอาเทปใสนะครับผม โอเค โอเค เราจะเอาเทปใสนะครับผมติดอันนี้ก่อนนะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ เราจะติดแบบนี้นะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะเอามาติดอันนี้ เราก็จะเอามาประกอบต่อกันนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับผม โอเค ปึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วนะครับผม เราก็บีบใส่ เราก็บีบมาประกบกันปึ๊บ ปึ๊บ นี่โอเคครับผม เราต่อได้แล้วนะครับผม ยาวสวยเลยนะครับผม ดาบซามูไรอันนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาติดที่หัวนะครับผม นี่ที่หัวมันยังไม่ติดกันเลยนะครับผม โอเค ให้เราเอาเทปใสเหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะมาติดตรงหัวก่อนนะครับ ติดปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราก็ติดให้หมดเลยนะครับผม ที่มันลอยรั่วนะครับ เราก็ติดด้านนี้ด้วยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอเค โอเคครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะติดตรงนี้ด้วยนะครับผม ติดยาวมาเลยนะครับผม ให้มันติดกันแบบนี้นะครับผม โอเค เราก็จะดึงเทปใสยาวๆเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้นะ ปึ๊บ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ แล้วเราก็เล็งจาก ตรงปลายดาบเลยนะครับผม ปึ๊บ เราจะติดเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ โอเค นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาปึ๊บ เราก็เอาเทปใส่ที่เหลือนะครับผม มาติดฝั่งนี้ ปึ๊บ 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 โอเค นี่เห็นไหม พอติดได้แบบนี้ก็จะสวยนะครับผม เหมือนตัวดาบแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ติดให้หมดเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผม โอเค ตอนนี้ตัวดาบเราได้ตัวดาบแล้วนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ ยาวๆสวยๆเลยนะครับผม เท่ๆ เท่ด้วยลายนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราเอากระดาษเพิ่มมาอีกแผ่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทำการหมุนนะครับผม เราจะหมุนเป็นก้านเล็กๆนะครับผม แล้วก็ เราจะเอาเสียบเข้าไปในนี้นะครับผม เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวดาบเรานะครับผม โอเค ให้เราทำการหมุนแบบนี้นะครับผม ให้เราทำการหมุนแบบนี้นะครับผม ดันเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม ปึ๊บ นี่เห็นไหม มันจะเล็กนะครับผม พอมันเล็กนะครับผม พอมันหมุนหลายๆทบ มันจะแข็งแรงนะครับผม นี่หมุนแบบนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ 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 นี่นะครับผมเราจะหมุนให้เล็กแบบนี้นะครับ ปุ๊บนี่ แล้วก็เทป ใส่ติดตรงนี้นะครับปุ๊บนี่นะครับผมเห็นไหมแข็งแรงนะครับ นี่แข็งแรงมากเลยนะครับผมให้เราม้วนแบบนี้นะครับผมทั้งหมด3อันนะครับผม โอเคนะครับผมนี่พอเราม้วนได้ทั้ง3อันแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอามา2อันก่อนนะครับผมมา2อันนะครับมาต่อกันแบบนี้นะครับผมปุ๊บ โอเคแล้วก็เอาเทปใส่นะครับ เทปใส่มาพันติดกันนะครับผมปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลย ปึ๊บโอเคพอต่อได้ยาวแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราเอาตัวดาบมานะครับผมบีบแบบนี้นะครับผม บีบจนถึงปลายเลยนะครับผม เราจะเอาอันนี้สอดเข้าไปนะครับปึ๊บ สอดเข้าไปนะครับผม ตรงนี้มันอาจจะติดนิดนึงนะครับผมถ้ายังไม่เข้ารูนะครับ เราก็ต้อง เล็งให้เข้ารูนะครับผมปึ๊บนี่เข้าแล้วครับผม เราก็เล็งมาถึงปลายเลยนะครับผมปึ๊บนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะช่วยให้ดาบเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ตรงเลยนะครับผมไม่เบี้ยวด้วยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผม อีกอันนึงนะครับผมเราก็จะเอามาเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผม เสียบเข้าไปถึงตรงนี้นะครับ นี่ เราก็ดันไว้นะครับผมปึ๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค ให้เราทำการ เอาเทปใส ติดไว้แบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เรากะ เอานะครับผมว่าเราจะเอายาวด้ามยาวประมาณไหนนะครับผมแต่พี่นนท์แนะนำนะครับผมเอายาวประมาณนี้ไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมเอายาว15เซนติเมตรไปเลยนะครับผมปึ๊บประมาณนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับผมให้เราจับดูก็ได้นะครับเอายาวประมาณนี้นะครับปึ๊บ โอเค ให้เราเอากรรไกรมาตัดเลยนะครับผม ปึ๊บ โอเค นี่นะครับผมพอเราตัดได้แบบนี้แล้วนะครับผมอันนี้เราไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราก็จะ สอดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผม โอเคแล้วให้เราเอาเทปใส่รัดติดกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมตรงนี้ก็จะได้เป็นทำด้ามได้นะครับผมนี่ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะทำด้ามมันนะครับผมให้เราวางไว้ก่อนนะครับปึ๊บ โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราเอากระดาษอีกหนึ่งแผ่นนะครับผม จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับผมสีเขียวสีแดงสีส้มนะครับให้มันเป็นคนละสีกับตัวดาบนะครับผมโอเค ให้เราทำการพับครึ่งกระดาษนะครับ ปึ๊บ ก็รีดเลย ปึ๊บโอเคนะครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการพับอีกทบหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ โอเคแล้วก็ทำการรีดนะครับปึ๊บโอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็เปิดกลับมาครับผม แล้วก็ให้เราพับขอบเข้าไปนะครับผม ให้เราพับเข้าไป1เซนติเมตรนะครับผมความกว้างนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับผมปึ๊บ โอเคทั้งสองข้างเลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับประกบติดกันนะครับปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราเอาตัวดาบเรามาวางนะครับผมปึ๊บ นี่อยู่ในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็พับลงปึ๊บ ปึ๊บโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับโอเค ตรงนี้เราก็ติดเทปใสนะครับผม ปึ๊บ โอเคเราก็ติดยาวเลยนะครับผมติดทั้งหมดเลยนะครับ ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการถอดออกมานะครับผมปึ๊บนี่ ถอดด้ามจับออกมานะครับผมแล้วก็ให้เราเอากาวนะครับ เอากาวแท่งกาวหลอดก็ได้หมดเลยนะครับผมให้เราทาเข้าไปในนี้เลยนะครับปึ๊บ ทาให้มันชุ่มๆเลยนะครับผมมันจะติดแน่นนะครับ ปึ๊บ ทาทั้งอันเลยนะครับผม ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราใส่กลับไปเลยนะครับ เราใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับผมขีดที่เราทำไว้นะครับผมให้เราเว้นนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับปึ๊บ โอเคแล้วก็บีบได้เลยครับผมบีบให้กาวมันติดนะครับ ปึ๊บ โอเคนี่ตอนนี้ก็ติดแน่นแล้วนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำตัวที่กั้นมันนะครับผมตัวที่กั้นตรงนี้นะครับไว้จับและกั้นได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะครับผม โอเคให้เราเอากระดาษมาอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมสีที่เหมือนด้ามจับนะครับผมก็คือสีแดงนะครับผมโอเค ให้เราทำการพับครึ่งเลยนะครับผม ปึ๊บ ก็รีด โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพับครึ่งอีกทบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ รีดนะครับ ปึ๊บ โอเค ให้เราพับเข้าไปอีกทบหนึ่งนะครับผมทั้งหมด4ทบนะครับ ปึ๊บ พยายามพับให้เท่ากันนะครับผมปึ๊บ โอเคทบสุดท้ายนะครับผม ตรงนี้ค่อนข้างแข็งนะครับผมเรางอไว้ก่อนนะครับผมงอแล้วก็ค่อยๆพับนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่โอเคครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราแต่งนะครับผมแต่งขอบตัดขอบทิ้งนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมทั้ง4มุมนะครับผมตัดเหมือนกันเลย ปึ๊บนี่นะครับผมโอเคก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราแต่งนะครับ ปึ๊บ นี่แล้วเราก็ตัด ที่มันแหลมๆนะครับผมตัดออกเลยนะครับปึ๊บ ทุกมุมเลยนะครับผมตัดออก นี่โอเคนะครับผมเราก็จะได้แบบนี้นะครับผมสวยๆเลย โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมนี่มันยังเปิดได้อยู่นะครับผมให้เราเอาเทปใสติดเหมือนเดิมนะครับผม ให้เราเอาเทปใสติดรอบๆเลยนะครับผมปึ๊บ นี่พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมเห็นไหมรอบๆก็จะมีเทปใสนะครับผมติดก็เพื่อความเท่ด้วยนะครับผมเพื่อความเงานะครับผมเห็นไหมมันจะเงานะครับผมสวยเลยนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราเอาตัวดาบเรามาวัดนะครับปึ๊บ ว่ามันกว้างประมาณไหนนะครับผมความกว้างนะครับ เอามาวัดปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขีดไว้นะครับ ทั้งสองข้างเลยปึ๊บนี่ เราก็วัดแนวตั้งด้วยนะครับผม ปึ๊บแนวตั้งกว้างประมาณไหนนะครับปึ๊บให้เราขีดไว้นะครับโอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการพับนะครับผมปึ๊บ พับครึ่งเลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมให้เราพับครึ่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราจะทำการตัดนะครับผมเอากรรไกรตัดแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม โอเคทำการตัดได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมนี่ โอเคนี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราเอาดาบเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราดันขึ้นมา ให้เราดันตัวนี้นะครับผมขึ้นมาทับตัวด้ามจับของเราเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผม ดันขึ้นมาแล้วก็เราก็เล็งให้เท่ากันนะครับปึ๊บ นี่โอเคมันก็จะแน่นนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมมันยังหลวมอยู่นะครับเราจะเอาเทปใสมาติดให้มันแน่นขึ้นนะครับผม ปึ๊บเราจะติดแบบนี้นะครับ ติดด้ามจับครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ติดตัวกั้นครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่เราจะติดรอบๆเลยนะครับผม นี่โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมติดแน่นแล้วนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะแต่งความเท่ของด้ามจับนะครับผมเราจะเอากระดาษสีขาวมาพัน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 เป็นลายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราเอากระดาษสีขาวมา1แผ่นนะครับผมแล้วก็ทำการตัดนะครับ ความกว้างประมาณ1เซนติเมตรนะครับผม ตัดไปแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมโอเคนะครับให้เราตัดแบบนี้ทั้งหมดนะครับ4เส้นนะครับผมทำการตัดได้เลย ชึบนี่โอเคครับผม ทั้งหมดเราก็ได้4เส้นแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เอาด้ามจับมาเลยครับผมปึ๊บ เราก็เอากระดาษที่เราตัดเมื่อกี้นะครับผมมาติดเทปใสครึ่งหนึ่งปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาติดด้ามจับนะครับผมติดแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บ นี่เอาเทปใสติดไปนะครับผม โอเคแล้วเราก็ม้วนนะครับเราก็ม้วนกระดาษที่เราตัดเมื่อกี้นะครับผมม้วนไปแบบนี้เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่พอกระดาษหมดนะครับผมให้เราเอาเทปใส่มาติดปึ๊บเราจะเอามาต่อกันนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนี่ต่อแบบนี้นะครับผมแล้วก็ม้วนต่อนะครับ ปึ๊บนี่โอเคครับผมผลสุดเราก็ตัดได้เลยครับผมปึ๊บ แล้วเราก็เอาเทปใสติดไว้นะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม โอเคเหลืออีก2เส้นนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ รอบนี้นะครับผมเราจะสวนทางกันนะครับผมเราจะไขว้นะครับนี่ เราก็ติดด้านนี้นะครับผมปึ๊บ แบบนี้นะครับโอเคแล้วเราก็ม้วนสวนทางนะครับผม ปึ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับผมนี่แบบนี้เลยสวยงามนะครับผมปึ๊บ โอเคนี่นะครับผม พอสุดแล้วเราก็ตัดปึ๊บ เอาเทปใสติดนะครับปึ๊บโอเคนี่โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราตัดแบบนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับผมเราจะมาติดไว้ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมตรงนี้มันยังแบบโล่งๆอยู่นะครับผมให้เราทำการติดไปเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับผม ปึ๊บ เราจะม้วนลงแบบนี้ปึ๊บ เพื่อความเท่นะครับผมปึ๊บ โอเค แล้วก็ตัด ปึ๊บ เทปใสติดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ โอเคนี่นะครับผมได้แบบนี้แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะเอากระดาษมาม้วนตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษขนาด 9x21 นะครับผมโอเคแล้วให้เราทำการพับครึ่งแนวยาวเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับผมแล้วก็รีด ปึ๊บปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผม ให้เราเอาด้ามดาบนะครับผมมาทาบแบบนี้นะครับผมปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผมแล้วให้เราทำการหมุนได้เลยนะครับผม ปึ๊บ หมุนให้แน่นนะครับผมขั้นตอนนี้นะ หมุนไปเลยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่พอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราเอาเทปใสติด ไว้นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม เราจะเอาเทปใสติดเพิ่มความเงานะครับผมเพิ่มความเงาตรงนี้นะครับเห็นไหมพอติดเทปใสเข้าไปมันจะเงามันจะสวยนะครับผมโอเคเราก็ทำการติดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็ติดปิดข้างหลังนิดนึงนะครับผม ปึ๊บ ติดปิดอย่างนี้นะครับผมปึ๊บ สัก2อันปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมโอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ดาบซามูไรสุดเท่ของเรานะครับผมแต่งลายเองด้วยแบบของเรานะครับผมเท่ๆเฟี้ยวๆเลยนะครับผมอันนี้นะครับโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับดาบซามูไรสุดเท่นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ